อีนี่หายแล้วมันแค่แค่แล้ว
อืม
我个爱食，
อืม
个爱惊，
อืม
那么咧，还伊家嫂毋是得有货个爱青青，
อืม
伊袂青伊白白伊个拢对较硬，
อืม
那么无得解。
คือเจี๊ยที่ยั่วขี่ไหมลำไยอบแห้ง
ไม่
ฮะ
เกมบอกเกม
เกียร์บอกก็ห่อนะ
เนี่ยเกมบอกอีนี่ใต้หนังบ่อยไงอ่ะ
อะไรอะไรเจงจากยิกเจี๊ยจากถ้วยซอยซอยฮะมา
โอ้ โอ้บ่อยไรจะเป่า
เนี่ยว่าคือหอย
ว่าบ่อยหอบบ่อยหอบ
แชร์
ไม่
แชร์เกียร์บ่อแล้วอ้วกกระเจี๊ยหรือกระเจี๊ยฮะมา
ไม่ เนี่ยบ่อยอยากตบปออะไรชงนี่ไม่รู้หรอก
<laughs> เชงซิมซี่เลยอ่ะ
ทั้งซิมทั้งซิมนี่ละทั้งซิมละโอ้เจ้า
โอ้โห แสดงว่านอนสบายใจมากเลย
เจ้าซิมละไอ้นี่กาสาวเรื่องห่อเหลือลูกเจ้าไม่กล้าว่าก็เอ่ยจอ
อาสาวก็ห่อคาก็ห่อ เสียงกระลือหัวฮี่นะอ้วกกระลือเสียงหัวฮี่หัวฮี่นะ
我个欢喜欢喜，惊，
โอ้โหกระลือดีใจดีใจนะ
那么好嘅做，好嘅做，好嘅做，你红了，你红了，你，
นะ งั้นจะแชร์ฮอทิกทอเลยนะคือยิ่งตายคือบอยตัวคือตึงซวยเลยคอยอีแกล้งคือฮะ
好。
ไม่ตาไม่คือแล้วอ่ะ
อีนี่จอจะใส่
โอ้ไม่เอาแล้วนะเอาโอเคก็ลือหัวฮี่ฮะฮ่าฮ่าฮ่าจอยเสียฮะซิมาซิมา
好好，欢喜，我去做工课，去做工课，做工课。